คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยนะคะน่ารักดีค่ะเป็นความรู้สึกที่มันเรียวมากเลยนะคะชาวสวนคนหนึ่งที่ชุมพรค่ะตัวเองเนี่ยถูกโจรมาลักทุเรียนไปก็คิดว่าเรื่องของเรามันคงเป็นเรื่องเล็กๆเนาะไปแจ้งตำรวจเขาคงไม่ดำเนินคดีอะไรให้หรอกแค่คดีลักทุเรียนเองปรากฏว่าตำรวจตามจับคนร้ายได้นะคะชาวสวนเนี่ยดีใจมากไม่นึกว่าเขาจะให้ความสำคัญกับเราแบบนี้นะคะเจอเจ้าหน้าที่โผล่เข้ากอดเจ้าหน้าที่เลยอะค่ะ
ใจโคตรเจ้าของสวนน่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงโค่นนะ
โมโห แบบว่าเมื่อมาไม่มีลูกแล้ว หนูสู้หมดแล้ว
ตอนนู้นก็ต้องโค่นนั่นอ่ะ
ก็จะขอได้ไหมตอนแรกไม่ค่อยกล้าแจ้งกล้าไรตัวว่าไม่รู้จะได้พ้นไม่ได้พ้นแต่มาครั้งนี้สุดซึ้งเลย
ครับขอบคุณครับ
ข้อตำบลนาสัก
คุณป้าจำแลงเพชรจรคุณป้าอายุ 65 ปีแล้วนะคะขออนุญาตเรียกคุณป้าง่ายดีเจ้าเป็นเจ้าของสวนทุเรียนค่ะที่ตำบลนาสักอำเภอสวีจังหวัดชุมพร กอดขอบคุณพันตำรวจเอกสุรพจน์สุทธิเกิดผู้กำกับการสภ.นาสักป้าบอกซาบซึ้งใจมากขอกอดทีนะคุณตำรวจนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยโมโหถูกโจรขโมยทุเรียนไปเนี่ยเป็น100 กิโลกรัมอะค่ะเหลือแต่ต้นไว้ให้ดูต่างหน้าลูกเลิกนี่เอาไปหมดแล้วเจ้าของสวนยอมรับตอนแรกไม่กล้าแจ้งความหรอกเพราะว่าไม่รู้ว่าจะจับกุมโจรได้ไหมแต่พอตอนหลังเนี่ยมารู้ว่าอ้าวโจรถูกจับแล้วดีใจมากเลยถึงกับขอกอดผู้กำกับการสภ.นาสักเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องทนอยู่กับเหตุลักทรัพย์ซ้ำซากมานานมากตอนนี้ชาวสวนสามารถกลับมาดำเนินชีวิตและพักผ่อนกันได้สบายใจมากขึ้นแล้วค่ะส่วนโจรที่ก่อเหตุชื่อนายเสกสรรอายุ 33 ปีก็เคยเป็นคนตัดทุเรียน รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะแต่ช่วงนี้ไม่มีงานเลยมาลักตัดทุเรียนเขาก็เลือกก่อเหตุตอนกลางคืนและใช้รถกระบะเป็นพาหนะค่ะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาลักทรัพย์นะคะ ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะผู้ต้องหาจึงควบคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังซึ่งทางด้านของผู้กำกับการสภ.นาสักท่านก็ย้ำว่าสภ.นาสักจะเดินหน้าทำงานเชิงรุกต่อเนื่องพร้อมเปิดรับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่เพื่อป้องกันอาชญากรรมตั้งแต่ต้นทางค่ะ
อย่างที่ว่าได้เกิดการจับกุมคดีเพราะว่าชาวบ้าน
อืม
ให้ความร่วมมือนะครับ
ครับ
แล้วก็คือผมเหมือนที่บอกนะครับ
อืม
คดีนี้ แม้จะเป็นคดีที่ว่าเล็กน้อย
ครับ
แต่ว่ามันมีความสำคัญและก็ประชาชนให้ความสนใจมากครับก็ เหมือนก็จับคดีครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่ม เหมือนกับ ให้ความร่วมมือ
ครับ
แบบดีใจว่า ถึงไม่ เกิดปุ๊บตำรวจจับได้เขาก็ดีใจว่า
อืม ครับ
จะได้เป็นที่พึ่ง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ